สวัสดีครับ เจอกันอีกนะครับผม กับนายเกิ้งหมวกฟางนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ ต้นผักหวานนะครับที่ผม ได้ทดลองนะครับ ทำการโน้มนะครับโน้มต้นนะครับ เพื่อให้ออกต้นใหม่นะครับผม ต้นที่เห็นนะครับเป็นผักหวานป่าที่ผมได้ทำนะครับคลิปวิดีโอ ไว้ปีที่แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเดือนไหนนะครับประมาณก็ ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับเกือบปีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ท่านใดที่ที่ติดตามคลิปผมนะครับน่าจะจำได้นะครับต้นนี้นะครับ ที่ผมโน้มต้นนะครับ ทดลองทำนะครับตอนนี้นะครับ มันโตแล้วนะครับ มันโตอยู่ ประมาณน่าจะ สามเมตรได้ครับตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อแตกกิ่งกระโดงใหม่ด้วยครับสามกิ่งเลยนะครับสูงประมาณ สามสี่ เมตรได้ครับตอนนี้ นะครับ ครับเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคนะครับ การ เร่งนะครับเร่งให้ต้นผักหวานป่าโตนะครับ นะครับผมเข้าเข้าใจว่า ต้นผักหวานที่ ปลูกมาแล้วนะครับประมาณสัก สองสาม ปีนะครับมันไม่ยอมโตนะครับ ผมว่าน่าจะมันแคระมันแกร่นนะครับนะถ้าผม ตามที่ผมเข้าใจนะครับ นะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้คือต้นแม่มันนะครับต้นแม่นะครับต้นเก่ามันนั่นเองนะครับ อันนี้คือกิ่งใหม่นะครับกิ่งที่ มันงอกขึ้นมาใหม่นะครับ จากโคนต้นนะครับเป็นกิ่งกระโดงเลยครับ เห็นไหมครับ ที่ผมเคยอธิบายไว้คือถ้ามันโตนะครับ มันจะมาแทนที่ต้นแม่นะครับต้นแม่มันก็จะ มันจะเล็กลงนะครับเห็นไหมครับมันจะรีบรีบลง นะรีบลงมันจะดำๆเหมือนเหมือนต้นที่มันแคระแกรนแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าต้นมันจะแคระนะครับเพราะว่าปลูกมาแล้ว สองปี สามปี นะครับ เข้าปีที่สี่แล้วนะครับมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยทดลองทำนะครับด้วยการโน้มต้นนะครับ ถ้าต้นมันขึ้นมาใหม่นะครับ เหมือนต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ นะครับต้นต้นสมบูรณ์มันจะใหญ่นะครับโตเร็วมากเลยครับนี่แหละครับผม จำได้ไหมครับที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด เดือน เก้า เดือนได้ครับเกือบปีนะครับเห็นไหมครับสูงนะครับ ประมาณเกือบสี่เมตร สามสี่ เมตรได้แล้วนะครับผม นี่ครับเทคนิคนะครับ การทำให้ต้นมันโตนะครับ ผมเชื่อว่ามันมันน่าจะแคระแกรนนะครับ ที่ว่าต้นมันไม่ค่อยโตนะครับมันแคระแกรนก็เลยบังคับนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปวิดีโอ ไว้ด้านข้างนะครับ ครับไว้ด้านข้างๆให้ดูนะครับ ที่ผมทำเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ ไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ชมนะครับ นะครับ วิธีทำนะครับ ที่ผมทำไว้ปีที่แล้วนะครับ ได้ผลจริงครับนี่ครับ ครับได้ผลจริงๆนะครับ ต้นสวยมากเลยครับใหญ่ มันก็จะโตเร็วมากครับนะครับ นี่ครับ ได้ผลจริงๆนะครับ มันจะออกมาจากโคนต้นเลยนะครับมันจะโตแล้วมันจะมาแทนที่ต้นแม่มัน ต้นแม่มันก็จะเล็กๆลงดำลงหรือว่าจะแห้งตายไปเลยนะครับนี่แหละครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูต้นที่ผมทำไว้ ประมาณ เดือน จะเข้าเดือน เดือนที่สองแล้วนะครับ ว่ามันโตจริงไหมนะครับหรือว่ามันโตขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ครับ นี่ครับคือต้นที่ผมทำไว้นะครับ ทดลองทำนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนนะครับนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ จำได้ไหมครับที่มีอยู่สองต้นนะครับ นะครับต้นมันจะเล็กๆนะครับนี่ นี่ครับต้นแม่นะครับต้นแม่มันนะครับ ผมได้ใช้ก้อนดินนะครับ โน้มต้นนะครับทับมันไว้นะครับ มันก็จะออกกิ่งกระโดงออกมาเลยเห็นไหมครับใหญ่เลยครับนี่ จะโตเลยครับนี่จะโตเร็วมากครับ ครับตอนนี้ได้ฝนตัวได้ฝนด้วยครับฝนตกนะครับ ดีใจมากครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยครับ นะครับ พอพอพอกิ่งกระโดงมันโต เสร็จนะครับ ต้นแม่มันก็จะรีบลงนะครับจะรีบลง เห็นไหมครับมันจะรีบรีบลง นะครับใบจะเริ่มร่วงนะครับ ตัวนี้จะมาแทนต้นแม่นะครับก็จะเป็นต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นใหญ่เลย ครับเทคนิคดีๆนะครับ ทดลองนะครับทดลองทำ นะครับเราเกษตรกรยุคใหม่ครับ ไม่ยอมหยุดคิดครับ ต้องคิดต่อไปนะครับจงเดินหน้าต่อไปนะครับผม หาวิธีนะครับถ้าปล่อยไว้นะครับมันก็จะอยู่เฉยๆครับมันก็อยู่แค่นี้ครับ มันจะออกยอดเล็กๆนะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับ ครับพอปีต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับอยู่แค่นี้ครับไม่ไปไหนเลย นะครับเลยต้องหาวิธีนะครับ ได้ผลครับ ได้ผลจริงๆ ครับเดี๋ยวมาวัดดูนะครับว่ามัน สูงประมาณ เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ผ่านไปประมาณสักน่าจะ เกือบสองเดือนนะครับ อันนี้ประมาณเฉยๆนะครับประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรครับ ประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับผม นะครับ ประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับผม สองเดือนนะครับน่าจะประมาณสองเดือนได้นะครับ หนึ่งเมตรพอดีเลยครับเป๊ะเลยครับ นะครับ ต้นที่ไม่ยอมโตนะครับปลูกมาแล้วปีสองปีสามปีครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับต้นมันไม่ใหญ่นะครับไม่โต จะอยู่อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราโน้มต้นปั๊บ นะครับต้นกิ่งกระโดงออกมาปุ๊บ ต้นแม่ก็จะรีบนะครับมันก็จะรีบก็จะแห้งนะครับ ต้นกระโดงใหม่เนี่ยครับมันก็จะเป็นต้น ต้นใหม่แทน นะครับ นะครับ เหมือนเป็นกิ่งหนุ่มสาวนะครับ พร้อมที่จะโตนะครับ อันนี้น่าจะแก่นะครับ น่าจะแก่หรือแคระแกรนนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันจะไม่โต ตัวนี้จะเป็นหนุ่มสาว ครับ พร้อมที่จะเป็นอนาคตต่อไปนะครับผม ครับเทคนิคดีๆนะครับ ครับจากนายเกิ้งหมวกฟางนะครับ การบังคับ ให้ต้นที่แคระแกรนนะครับ โตนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับผม เป็นแรงใจกำลังใจนะครับ ให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับนะครับ ชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ